ติดตั้งหน้าจอยาว Chery นะครับ ขั้นแรกดึงประกับล่างออกก่อนเลยครับ จากนั้นดึงนวมด้านบนออกนะครับ ดึงอย่างเดียวครับ ดึงเข้าหาตัวนะอันนี้ ดึงไปครับ มันจะแข็งๆหน่อยครับ ความรู้สึกจะตึงๆมือนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ อาจจะใช้แผ่นพลาสติกตัวเสียบช่วยงัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีร่องนิ้วเข้าไปได้นะครับ อันนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ดึงแล้วอาจจะรู้สึกฝืนๆนิดนึง แต่มันไม่หักครับ ถ้าเราดึงตรงๆนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวหน้าจอยาวนะครับ แผ่นพลาสติก
ถอดฝาบนดีกว่ามั้ง
อันเดิมเนี่ยก็จะเป็นแผ่นโล่งๆนะครับ ตัวนี้ดึงออกมาตรงๆเหมือนกันครับ แต่ตอนแรกเราอาจจะใช้เซาะเหมือนกัน นี่เซาะนะครับ ไม่ต้องไปกลัวด้านล่างเป็นรอยนะครับ ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ แข็งกว่าด้านบนอีกนะครับ ดึงมาตรงๆได้เลยอันนี้นะครับ หลังจากที่เราดึงออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆออกแรงดึงนะครับ ดึงตรงๆ ดึงตรงๆ อย่าไปบิดมันนะครับ
โตไปวางไว้ตรงโต๊ะไป
ถ้าบิดมันเดี๋ยวกิ๊บหักนะครับ
ปลั๊กไฟตัดหมอกอยู่ด้านขวา
หลังจากนั้นไอ้แผ่นนี้จะมีกิ๊บอยู่ด้านหลังนะครับ กิ๊บสีเหลือง ถ้าเป็นรถไทยเนี่ยกิ๊บสีเหลืองนะครับ
ถอดปลั๊กไฟตัดหมอกก่อน
ถอดสวิตช์ไฟตัดหมอกออกก่อนนะครับ
มอง
มันจะมีปลั๊กไฟตัดหมอกอยู่ด้านหลัง เอามือปลดปลั๊กก่อนนะครับ
ต้องเปิดข้างบนถึงจะเห็นฝาบน
ตอนเอาออกมาระวังไปกระแทกจอกลางนะครับ ลองดูมุมเล็งมุมดีๆนะครับ นี่ก็ปลดสวิตช์ไฟตัดหมอกต่อนะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอกก็ใช้มือดึงได้เหมือนกันนะครับ ประกอบเข้าประกอบออกไม่ต้องใช้ไขควงเลยนะครับ ดึงอย่างเดียวครับ ไม่ยากครับ สามารถทำเองได้นะครับอันนี้ก็หลุดออกมาหมดแล้วนะครับ เตรียมตัวใส่ของแต่งได้เลยครับ ตัวหน้าจอนะครับในชุดจะมีสายไฟมาให้นะครับ
เข้ารูนี้นะครับ
เสียบเข้าไปตามรูในรูปได้เลยนะครับ เสียบร้อยเข้าไปด้านหลังนะครับ และเก็บสายไฟให้เรียบร้อย ตัวไหนที่มันเกินออกมาแล้วก็มัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ยิ่งต้องอธิบายใหม่ตั้งแต่แรกให้มัน
ออกจากทางรูนี้นะครับอันนี้คือเสียบเข้าหน้าจอนะครับ เราเอาสายไฟมารอไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเราประกอบเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปได้เลยนะครับ นี่หัวออกมาแล้วนะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของปลั๊กนะครับ จะเรียกว่าปลั๊ก OBD นะครับ OBD ก็เพื่อนำเชื่อมต่อข้อมูลจากตัวรถนะครับ ปลั๊ก OBD ของตัวรถเนี่ยดั้งเดิมจะอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ หัวปลั๊กสีขาวๆที่เราชี้ให้ดู นำมาเสียบกันเลยครับ แค่นี้หน้าจอก็ติดแล้วครับ นำคว้ามาเลยครับ ส่วน USB สีดำนี่จะไม่ได้ใช้นะครับ เรามัดเก็บไว้นะครับ เสียบแค่ปลั๊ก OBD สีขาวอย่างเดียวนะครับ ล้วงไปเลย
กันได้เลย
นี่นะครับ
แค่นี้จอติดแล้วครับ เสียบง่ายๆอาจจะต้องมีความรู้เรื่องช่างเบื้องต้นนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นชำนาญการอะไรขนาดนั้น
นี่นะครับ เสียบได้เลยนะครับ
พอจะงัดจะแงะอะไรได้เนี่ยติดตั้งได้แล้วครับ
นี่ครับเสียบแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วหลังนั้นเราหาเทปพันสายเก็บ
เทปเดี๋ยวเก็บสายให้เรียบร้อยครับ
เทปพันสายเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันห้อยต่องแต่ง
ก่อนเสียบจอนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนกิ๊บนะครับ กิ๊บสีเหลืองนี่คือมากับแผ่นพลาสติกตอนแรกนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่กับจอใหม่นะครับ เพื่อให้มันล็อกได้นะครับ ทีนี้เสียบปลั๊กปุ๊บจอจะติดทันทีเลย เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลย และวิธีการประกอบกลับก็ทำเหมือนกับตอนถอดออกนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ